หนึ่งตัวน่าเชียร์กับเบียร์ข้ามคานวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลยูโรครับเป็นเซอร์เบียครับก็พบกับอังกฤษครับก็อังกฤษเกมนี้เปิดมาที่ 1.25 นะครับ และพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลที่ดีนะครับเปิดแอปสีเขียวแล้วแอดกันมาได้เลยครับเรามีแนวทางดีๆให้พี่ๆเลือกใส่ตามแต่กันอย่างแน่นอนครับอย่าลืมแอดนะครับแอดมาที่ @br54 ครับ ก็ผลการพบกันของทั้งสองทีมครับก็พบกันมาครั้งเดียวครับเป็นอังกฤษครับชนะไป2ประตูต่อ1ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเซอร์เบียครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 อังกฤษแพ้ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 ครับ ต้องบอกว่าสำหรับเกมประเดิมทัวร์ของทั้งคู่ครับยังเชื่อว่าอังกฤษครับจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังซ้ำสองเหมือนล่าสุดครับที่พ่ายแหกโค้งให้กับไอร์แลนด์ครับ0-1ส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากการเล่นแบบ play safe ครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับวันจริงครับฉะนั้นก็ไม่แปลกครับที่ผลจะออกมาแบบน่าประหลาดใจครับแถมทัพสิงโตคำรามครับกับรอบแบ่งกลุ่มคือของคู่กันอยู่แล้วครับบอกเลยว่าตัวตึงอย่างแน่นอนครับ สอดคล้องกับเซอร์เบียครับกับการเข้าร่วมเป็นหนแรกในรอบ 24 ปีนับตั้งแต่ที่ประกาศแยกตัวออกจากมอนเตเนโกรครับแม้พวกเขาจะค่อนข้างเตรียมความพร้อมมาดีครับแต่ด้วยประสบการณ์ในระดับทวีปและศักยภาพของขุมกำลังโดยรวมครับก็ยังมีหลายตำแหน่งครับที่ไม่ค่อยผ่านมาตรฐานสักเท่าไหร่ครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดขาใหญ่อย่างสิงโตคำรามครับจัดหนักแน่นอนครับ